สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ AirReport รายการที่จะมารายงานสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และการคาดการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันค่ะ สำหรับสถานการณ์ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในวันนี้นะคะ ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล พื้นที่ภาคตะวันออก แล้วก็พื้นที่ภาคตะวันตกนะคะ ยังคงพบว่าฝุ่นละอองยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานในบางพื้นที่ค่ะ สำหรับพื้นที่ภาคกลางนะคะ ภาคอีสานรวมไปถึงภาคเหนือตอนล่างนะคะ ยังคงมีหลายพื้นที่เลยค่ะ ที่ฝุ่นละอองยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่ในระดับสีส้ม หรือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะคะ สถานการณ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่อง เรามาต่อกันที่การคาดการณ์ฝุ่นละอองล่วงหน้า เจ็ด วันกันบ้างนะคะ สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ พื้นที่ภาคกลาง แล้วก็ภาคตะวันตก รวมไปถึงภาคตะวันออกนะคะ เราคาดการณ์กันว่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า อาจจะปรับตัวสูงขึ้นในช่วงของปลายสัปดาห์นี้ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยทุกท่านนะคะสามารถเข้าถึงข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ค่ะ ได้ที่แอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai นะคะ รวมไปถึง Facebook Fanpage ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ และ Facebook Fanpage กรมควบคุมมลพิษค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ